ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงนะฮะเดินทางมาที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับเพื่อที่จะมาสัมภาษณ์ท่านรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในประเด็นที่กรณีที่มีการโครงการขุดเจาะน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรนะที่เป็นประเด็นนะหลังจากที่อดีตสสอนุรักษ์ได้มีการขอไปตรวจสอบโครงการขุดเจาะน้ำบาดาล ของภาคอีสานที่มีการขุดเจาะเพื่อการเกษตรนะครับซึ่งเป็นโครงการของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะสิ่งอดีตอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลขณะนั้นเป็นคนดำเนินการซึ่งก็เป็นประเด็นในมีการกล่าวหา อดีตสสอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์ว่ามีการเรียกตกทรัพย์5ล้านบาทจากหลังจากนั้นเองหลังจากที่มีการศาลมีการตัดสินแล้วก็ถูกตัดสินทางการเมืองแล้วอดีตสสอนุรักษ์ก็ได้เห็นประเด็นว่ากรณีที่ถูกตั้งข้อสังเกตว่ามีการกล่าวหาว่าเรียกตกทรัพย์5ล้านบาทน่าจะเกิดจากโครงการขุดเจาะน้ำบาดาลดังกล่าวอาจจะส่อไปแนวทางทุจริตจึงมีการตรวจสอบโดยมีการแจ้งหน่วยงานของภาครัฐไม่ว่าจะเป็นปปช.และก็กรมทรัพยากรน้ำบาดาลกรมทรัพยากรน้ำบาดาลด้วยร่วมไปตรวจสอบปรากฏว่ามีโครงการนะฮะบางโครงการไม่มีการเทปูนรอบขอบบ่อ ล่าสุดรองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้ออกมาชี้แจงว่าโครงการดังกล่าวไม่มีแบบแปลนดังนั้นจึงเป็นข้อสงสัยและก็ ข้อสังเกตเป็นอย่างมากครับว่าโครงการของภาครัฐเป็นไปได้หรือไม่ที่ไม่มีแบบแปลนครับวันนี้ทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงเนี่ยจึงเดินทางมาสอบถาม ในส่วนของรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณฮะเพื่อสอบถามถึงประเด็นดังกล่าวสรุปแล้วในการตอบข้อซักถามของสื่อมวลชนของ รองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านกุศลนะฮะโชติรัตน์นั้นที่บอกว่าโครงการที่ ของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลทำเองเนี่ยไม่ต้องมีแบบแปลน แล้วการที่ไม่ทำตามแบบถือว่ามีทุจริต แบบนี้สามารถ ตอบแบบนี้ได้หรือไม่อย่างไรเพื่อให้เกิดความชัดเจนในเรื่องของการนี้ก็เลยวันนี้ทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงฮะได้ยื่นหนังสือ มาขอสัมภาษณ์ท่านรัฐมนตรีพัชรวัฒน์ วงษ์สุวรรณนะครับแต่เนื่องจากวันนี้คาดว่าท่านน่าจะติดภารกิจนะฮะก็จะมีมาสัมภาษณ์ท่านในคราวต่อไปก็ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ตามนัดหมายที่ขอนัดสัมภาษณ์ท่านวันที่29เวลา 14 นาฬิกาฮะแต่ปรากฏว่าวันนี้ ท่านน่าจะติดภารกิจไม่สามารถที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนได้แล้วก็จะมีการรายงานให้ท่านผู้ชมได้ทราบต่อไปนะครับว่าท่านจะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเมื่อใดนะฮะก็เพราะว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นที่ สังคมนะครับมีตั้งข้อสังเกตอย่างมากรวมไปถึงคลิปที่มีการไปตรวจสอบน้ำบาดาลนั้นมีคนดูมากกว่า 3.3 ล้านวิวแล้วนะครับแล้วมีข้อซักถามหลายประเด็นมากซึ่งถ้าเกิดว่าทางรัฐมนตรีไม่ออกมาชี้แจงในประเด็นนี้ก็จะเกิดข้อคำถามของพี่น้องประชาชนว่าสรุปแล้วโครงการของที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลทำ ไม่ต้องมีแบบจริงๆตามที่ รองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติท่านกุศลโชติรัตน์ได้พูดไว้หรือไม่อย่างไรครับเพื่อให้เกิดความชัดเจนในประเด็นนี้ครับ
ดร.อนุรักษ์ อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยจังหวัดมุกดาหาร ได้ออกมาเปิดเผยคลิปการตรวจสอบ บ่อน้ำบาดาลที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลทำการขุดจำนวนมากกว่า 360 บ่อ ที่ส่อไปในทางทุจริต ซึ่งจากการตรวจสอบบ่อน้ำบาดาลที่ขุดทั่วประเทศ พบว่าบ่อน้ำบาดาลไม่ได้เป็นไปตามแบบแปลนส่อไปในทางทุจริต ทางด้านชาวเน็ตต่างวิพากษ์วิจารณ์ส่วนใหญ่วิพากษ์วิจารณ์ว่ากรมทรัพยากรน้ำบาดาลไม่โปร่งใส และสนับสนุนให้มีการตรวจสอบและเอาคนกระทำความผิดมาลงโทษด้วยค่ะ หลังจากที่มีการเผยแพร่คลิปดังกล่าวทำให้ประชาชนเห็นความจริงว่ากรมทรัพยากรน้ำบาดาลทำการขุดบ่อไม่ตรงตามแบบแปลนทำให้มีประชาชนเข้าแสดงความคิดเห็น และมีการรับชมและแชร์คลิปมากกว่า 3.3 ล้านวิว
แก้ไม่ได้หรอกครับแก้ไม่ทันหรอกทั้งประเทศมีเป็นหลายพันหลุมอ่ะ ปีหนึ่งอ่ะร่วมพันหลุมอ่ะ
อ้าวผมขุดดินผิดกฎหมายเหรอ
ตัวผมเนี่ยอนุญาตให้ขุดไม่ได้
ถ้าไม่อนุญาตผมขุดเองแล้วผมขุดเองแล้วผมรับผิดชอบเองดีกว่า
ถ้าท่านขุดตำรวจก็ต้องจับท่านนะ
จับเรื่องอะไรอ่ะจับเรื่องอะไรผมขุดดินครับ
ทำลายทรัพย์สินทางราชการนะท่าน
ตรงไหนมันไม่โดนคอนกรีตเอาวิศวกรผมชี้แจงก่อนดีกว่า
ผม
มันต่อไปมันราคาถูกลง
เดินหน้าตรวจสอบก็นี่ไงผมก็ทำแต่เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ผมร้องไว้ว่าทำผิดแบบมาตรฐานเนี่ยอยู่ที่ปปช.มุกดาหาร ยังไม่นัดผมไปตรวจเลยแต่ตรวจจุดแรกแล้วเห็นแล้วว่ามันผิดอีก4จุดยังไม่นัดไปตรวจทางปปช.มุกดาหารบอกว่าเดี๋ยวจะนัดผมไปตรวจพร้อมกันอีกทีนึง แต่เดี๋ยวนี้ประชาชนตรวจสอบให้แล้วส่งเข้ามาแล้วส่งมาก่อนล่วงหน้าแล้วไปขุดดูเห็นท่อสีฟ้าๆก็คือไม่มีปูนเท ข้างบ่อแก้ไม่ได้หรอกครับแก้ไม่ทันหรอกทั้งประเทศมีเป็นหลายพันหลุมอ่ะ ปีหนึ่งอ่ะร่วมพันหลุมอ่ะ ขุดมากี่ปีผิดแบบมากี่ปีล่ะเสียหายงบประมาณต่อประเทศชาติเท่าไหร่ ตอนนี้ประชาชนส่งเข้ามารู้สึกมันมีเว็บไซต์หนึ่งตั้งขึ้นมาแล้วก็ส่งเข้ามา ประชาชนให้ความร่วมมือตรวจสอบนี่ส่งเข้ามาประมาณ 30-40 แห่งแล้ว คือไปขุดดูแล้วไม่มีคอนกรีตเทลงไป6 เมตรไม่มี ผิดแบบทั้งประเทศผิดมานานแล้วด้วย การก่อสร้างของกรมน้ำบาดาลที่บอกว่าดีกว่าเอกชนทำดีกว่าทุกอย่างทำเขียนแบบไว้ดีมากครับแต่ไม่ได้ทำตามแบบตอนหลังเราถึงจะมารู้ในเรื่องนี้ผมจะได้ยื่นให้ศาลฎีกาได้พิจารณาไต่สวนเพิ่มเติมในประเด็นนี้ต่อไป เพราะว่ามูลเหตุจูงใจพบแล้วว่าเป็นความจริง ผมต้องการให้ประโยชน์สาธารณะมันเกิดขึ้นถ้าราคานี้เนี่ยถ้าทำตามแบบนี้ผมโอเค ผมจะไม่ร้องต่อเลย
มาตรฐานของกรมที่ถูกต้อง ข้อบ่อจะซีลด้วยปูนซีเมนต์ป้องกันสิ่งปนเปื้อนลงสู่น้ำบาดาล
แบบมาตรฐานของกรมน้ำบาดาลเนี่ยก็จะมีคอนกรีตกรุข้างบ่อเนี่ย อันนี้คือเป็นหัวใจของบ่อที่จะทำให้น้ำเนี่ยไม่มีการปนเปื้อนจากน้ำผิวดิน
ท่านก็ยืนยัน
เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 2566 ซึ่งนายอนุรักษ์ลงพื้นที่ตรวจสอบ ปรากฏว่ากรมทรัพยากรน้ำบาดาลก่อสร้างผิดแบบมาตรฐาน อีกทั้งยังซื้อวัสดุในราคาที่แพงกว่าท้องตลาดมาก เปรียบเทียบราคา ซัมเมอร์ส กรมซื้อ 60,500 บาท ราคาตลาดอยู่ที่ 38,400 บาท เครื่องปั่นไฟ กรมซื้อ 52,000 บาท ราคาตลาด
เพราะอะไร เขาก็รู้กันว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย
เพราะว่า เอาถ้างั้นถ้าเกิดถ้าทำงานไม่ตรง
ของ
TOR ไม่ตรงแบบมันจะถูกต้องมันจะทุจริตไหมฮะ
ก็อย่างที่ว่า เขาไปชดเชยเรื่องอื่นแล้ว
เรื่องอะไรฮะ
ทุจริตหรือไม่ถ้าเขาบอกว่าเขาซื้อปูนมาทำตรงนี้
ครับ
แล้วไม่ได้ทำ นั่นแหละคือทุจริต
แล้วทีนี้ <laughs> มันไม่ตรงตามแบบมันถือว่าเป็นทุจริตไหมมัน
ใช่ไหม ไม่ใช่
หรือว่าเขามีหนังสือชี้แจงออกมา
มี
มีหนังสือชี้แจงเหรอ
คือทุจริตหรือไม่คือการที่ใช้งบประมาณ
อืม
ซื้อมา
ครับ
แต่ไม่ได้ใช้
ครับ
ยิ่งถ้าเอาไปขาย
อืม
ก็ยิ่งทุจริต
ถูกต้อง
เนี่ย
แต่ไม่ตรงแบบหรอครับ
มันเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนเนี่ยแบบบ้านเห็นไหม
อืม
แบบบ้าน
มันต้องตรงเลยฮะท่านอย่างเช่นถนนเนี่ยมีความลึก15เซนติเมตรเนี่ยถ้าเกิดว่าไปขุดเจอแล้วไม่ขุด15เซนติเมตรเนี่ยก็ยังถูกตรวจสอบในทุจริตเลย
เป็นไปไม่ได้ไม่ ไอ้นั้นถือว่าสาระสำคัญ
อันนี้ไม่ใช่สาระสำคัญเลยเพราะ
มันเคยมีไหม
ว่า
ความ
ที่แพงเพราะว่าที่ท่านศักดาพยายามพูดว่า
ไม่ใช่
ที่แพงกว่าก็เพราะว่าของเรามีซีลขอบบ่อซีเมนต์ลงไป
อันที่หนึ่ง ใช้ปูนกี่ถุงก็ที่ผมบอกแล้วว่า3 ถุง 3ถุง
ไม่รู้ 3 ถุงแล้วครับบ่อหนึ่งใช้3ถุงเอง
3 ถุง ตรงนี้นะ
ครับ
3ถุง
ผสมกับ
น้ำ
น้ำ
ไม่มีคนไม่
ไม่มี
มีทราย
อ๋อก็เทลงไปให้มันไม่มีทรายเป็นซี
ไม่มีทรายไม่มีหินอะไรเนี่ย
เป็นไปได้ไหมเทลงไปแล้วมันละลาย
แล้ว จริงๆอะนะตอนที่ผสมน้ำ30 ลิตรนะ
อ่า
เหมือนน้ำนมเลย
อ่า
ถ้าเกิดว่ามีน้ำอื่นมาเจือปนเนี่ยนะมันก็เจือจาง
อ๋อมันละลายว่างั้นหรือว่าเป็นไปได้ไหม
ก็ผมไม่ยืนยันว่าละลายหรือไม่เพราะผมไม่ใช่ช่างเจาะ
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้ผมยืนยันว่าเขาไม่ทุจริตถ้าทุจริตก็คือซื้อมาแล้วไปขายต่อซื้อมาไม่ได้ทำ
อ๋อ อ๋อ
เนี่ย
ท่านมองว่าไม่ทุจริต
ใช่
ท่านยืนยันว่าไม่ทุจริต
ถ้าไม่ซื้อมาเนี่ยนะ
ครับ
ก็ไม่ทุจริตแต่ถ้าซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้งานแล้วเอาไปขายนี่แน่นอนปปช.เล่นงานแน่
สุดแล้วเขาทำไม่ทำเขาได้ทำหรือไม่ทำ
บางบ่อก็น่าจะทำอยู่
บางบ่อก็ทำบางบ่อก็ไม่ทำ
เพราะมีเหตุผลอยู่
ทำไมฮะคือ
ถ้าสมมุติว่าเขารู้ว่าตรงนี้เนี่ยเสี่ยงมาก เขาก็อาจจะทำ
อ๋อ
หรืออีกอันหนึ่งเขาบอกว่าอันนั้นอาจจะไม่จำเป็นเขาอาจจะลงดินเหนียวก็ได้
เอา
เอาแล้วถ้าเขาไม่ซื้อปูนมาแล้วจะเอาอะไรมาแทนได้ก็ดินเหนียวเนี่ย
แบบนี้ก็ได้นะครับไม่ตรงตามแบบ
ได้ ได้
อืม
เดี๋ยวผมจะไปพูดเรื่องแบบอีก
อ่ะฮะ
โอเค
ท่านยืนยันว่าบางบ่อก็ทำแต่เขาใส่สุ่ม5 บ่อเนี่ยมันไม่เจอสักบ่อเลยนะฮะ
นั้นพื้นที่นะ
ครับ
มันไม่ได้เสี่ยงให้น้ำลงเลยนะ
แล้วทีนี้ท่านรองปลัดนี่พอจะที่ไป พาไปดูหน่อยไหมบ่อที่มันถูกต้องสักที่หนึ่งอะ
เราต้องถามช่างเจาะ
ว่าบ่อไหนที่ทำซีเมนต์เทซีเมนต์จริงบ่อไหนไม่ได้เทเขารู้ดีขนาดนั้น
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ก็ต้องถามช่างเจาะ
แล้วงั้นถ้าเกิดว่าช่างเจาะเนี่ยมันไม่ตรงทำตามแบบนี้ถือว่าเขาแบบส่อไปทางทุจริตไหมในมุมของท่านเอง
ก็ผมพูดไปแล้วว่าถ้าซื้อมาไม่ได้ใช้
ครับ ไม่ได้ใช้
พอใช้งบประมาณแล้วไม่ได้ใช้นี่แน่นอนใช่ไหมทุจริตใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขามีเหตุผลว่าทำไมไม่ซื้อปูนมาทำตรงนี้
ครับ
ก็ผ่านนะ
แล้วเงิน
ทีนี้
170,000ละฮะมันทุกบ่อเลย
เอา เมื่อกี้ยังพูดไม่จบ น้ำมันเชื้อเพลิง
ครับน่าจะไม่ทุจริตในมุมของท่านท่านมองว่าเขาทำถูกต้องตามหน้าที่
ใช่ ใช่ แต่ว่าแต่ไม่ใช่ตามแบบตามระเบียบ
ตามระเบียบ แต่ไม่ตามแบบ
อาจจะไม่ตามแบบก็ได้
อาจจะไม่ตามแบบก็ได้ก็ถือว่าไม่ผิด
ก็ต้อง คำว่าทุจริตนะก็อย่างที่ผมพูดย้ำเลยว่า ถ้าไม่ได้ซื้อของและไม่ได้ทำแล้วตรงงานชิ้นนั้นตรงนั้นไม่เสียหาย
ครับ
ก็ยังยอมได้
อืม
แต่ถ้าซื้อมา ไม่เอามาใช้ในงานเอาไปขายนี่คือทุจริต
อื
นั่นนะ
ม
แล้วก็ผมรับประกันว่าเขาไม่ขายปูนซีเมนต์หรอก
อืม
เพราะกระสอบหนึ่ง135 บาท
ครับ
ใช่ไหมเนี่ยก็ผมเลยมั่นใจที่กล้าพูดอย่างนี้
โอเคครับรับฟังข้อเท็จจริงในของมุมหนึ่งของกรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ดูแลในส่วนกำกับในส่วนของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลที่มีประเด็นและปัญหากันที่มีการขุดเจาะว่ามีการตรวจสอบของผู้ร้องนะว่าโครงการดังกล่าวเองเนี่ย อาจจะไม่ตรงตามแบบแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยทางในส่วนของรองปลัดเองเนี่ยท่านก็ยืนยันแล้วนะครับว่า จริงๆแล้วมันไม่มีแบบ ในส่วนของปูนเองเนี่ยอาจจะเทจริงหรือไม่เทจริงแต่อยู่ที่วัตถุประสงค์ในการใช้งาน คืองานออกมาสำเร็จก็คือได้ ถ้าเขาไม่เอาไปขายก็คือไม่ทุจริต
ใช่
วันนี้ก็ได้คุยรายละเอียดในส่วนของเรื่องค่อนข้างจะชัดเจนและสำหรับรายการข่าวชัดประเด็น